เขารู้อยู่แล้วพี่ว่าแบบอนันดาเป็นใครรู้ว่าหลุยเป็นใครแต่ว่าเขาไม่คิดว่าดัง
ไม่คิดจะดังขนาดนี้
ใช่
อ๋อคุณโอฮะคุณต้องปิดเสียงคุณโอฮะคุณต้องปิดเสียงคุณโอฮะคุณต้องปิดเสียง
พี่โอคะ
อ้าวไปแล้ว
กรุณามีมารยาทในการทำงานบ้าง
ฮัลโหลเดี๋ยวโทรกลับค่ะใครไม่รู้
คิดถึงคิดถึงพี่มดดำเลยอะ
คุณมีมารยาทบ้างนะฮะเวลาถ่ายทำรายการเนี่ยช่วยปิดเสียงโทรศัพท์ด้วยเพราะว่าบางทีเนี่ยเทปเทิปน้องต้องไปตัดต่อมันดูไม่ดี
ถึงไหนแล้วนะติ้นเหรอ
ติ้นติ้นโอ้โห
อะไรนะถึงไหนแล้ว
คุณลิชชี่เนี่ยบอกว่าประทับใจหลุยมาก
ทำไม
เพราะว่าไม่ว่าเมื่อไหร่ที่เขาโทรไปหลุยจะรับสายเขาเสมอ
ถูกต้อง
ใช่
ถูกต้อง ทำอะไรก็เป็นฟิตเนสอะไรใช่ไหมบางครั้งก็รับสาย
หอบมาก
เดี๋ยวไอ้ไอ้อย่างนั้น
ทำอะไร
ใช่หรือเปล่า
ฟิตเนสพี่พี่หนุ่มครับพี่เนสครับอย่าอย่าคิดมากครับ
ยิมค่ะ
อย่าคิดมากครับ
โทรกลับก็ได้นะ
ยังไงนะโทรไปแล้วเขาแบบว่า
จริงจริง
ยุ่งหรือเปล่าใช่ไหมโทรกลับ
วันหลังพอพอถ้าเกิดหลุยอย่างเงี้ยโทรหานุ่นอีกคน
ไม่ไม่หนูเข้ายิมอยู่ด้วยกันหนูเข้ายิมอยู่ด้วยกัน
ว่านุ่นจะเสียงเป็นยังไง
หนูหนูอยู่ด้วยกันแล้วหนูได้ยินเสียงเขาหอบ
อ๋อ
นี่ไง
ห้าสี่สามสองเอาคุณโด จัดไปห้าสี่สามสอง
โอ้ย
อะไร
อ้าวกูเกลียดมากเลยแล้วกูไม่เคยพูด
เอาพูดมาห้า
สนิทสนม
อยู่เลย
ให้อาร์ตอาร์ตนน
อาร์ตอาร์ต
อาร์ตไป
ห้า
สนมสนิทสน
ห้าสี่สามสองนะครับ
อ่ะทั้งคู่สนิทสนมกันแบบนี้
ทั้งคู่คือ
ทั้งคู่คือคุณหลุยคุณลิชชี่คุณนุ่นด้วย
สนิทห
นมกันมากขนาดนี้มีสิ่งหนึ่งเราอยากมอบให้
ค่ะ
สนิทกันต้องพูดกันบ่อยๆเออนี่
แหมก็
เขาเรียกว่าแบบต้อง
สนิทกันคุณต้องพูดต้องคุยกันบ่อยๆเรามีนี่มามอบให้ครับเป็น
ใช่
gift set พรีเมียมครับยาสีฟันเดนทิสเต้ครับ
ก่อนที่จะไปเห็นแม่ริมเนี่ย ควันเนี่ยเข้าปอดที่เป็นมะเร็งก่อนหรือเปล่า
อันนี้อันนี้อันนี้ผมควบคุมไม่ได้ครับพี่ผมผมเคยไปเจอครับว่าเดี๋ยวเล่าเลยแล้วกันเขาบอกเป็นน้ำพุร้อนเราสามารถที่จะไปต้มไข่หรือว่าไปสามารถอะไรก็ได้พี่ ไปถึงเสร็จปุ๊บมันไม่เดือด
คุณเอาไข่ไปแช่
ผมไม่เอาครับ
ไม่ไม่ใช่หมายถึงไข่
ไข่ไก่
ไข่ไก่
ก็ต้องพูดให้ถูก
อ๋อครับ